ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีใช้การใช้ฟังก์ชันของจอ Android ของ Alpha Acoustic RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะฮะ อ่า เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องมาก็จะโผล่มาหน้านี้เลยนะครับ สิ่งที่เมื่อกี้ผมบอกไว้ก็เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเช็คอินเทอร์เน็ตก่อนต่อแล้วหรือยังเนาะ อ่า trick นิดนึงสำหรับคนใช้ iPhone กลัวจะรำคาญกันก็คือ iPhone เนี่ยถ้าไม่ได้ต่อ Wi-Fi นานๆเนี่ย มันจะปิด Wi-Fi เราเองนะ ให้เพื่อนๆ refresh ก่อน ก่อนจะ start เครื่องเพื่อให้มันเชื่อมต่ออัตโนมัติได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมากดเชื่อมเอง อ่ะ หน้าแรกครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะมีฟังก์ชันวิทยุครับ ก็ไม่มีอะไรก็กดไปกรอสถานี อ่ะ จะเอาสถานีไหนก็กดแช่เมมสถานีนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไร ถัดมาครับ ก็ถัดไปที่ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ หน้าตา interface จะต่างกันนิดนึงเนาะ ก็คนละเวอร์ชันกัน อ่ะ ตัวนี้สังเกตว่าพอยังไม่เชื่อมต่อจะขึ้นเทาๆนะครับ พอเชื่อมต่อแล้วทุกฟังก์ชันก็จะเป็นสีขาวให้เรากดได้ ฟังเพลงก็อยู่ที่อันนี้นะครับ แล้วก็สมุดโทรศัพท์ โทรเข้าโทรออกนะครับ ปุ่มกดหมายเลข อ่า อยากจะเชื่อมต่อก็เข้าไปดูเนี่ยครับ รหัสคืออะไร ชื่อบลูทูธคืออะไรนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันในการเล่นเพลงนะฮะ อ่า เนี่ยครับ เป็นเพลง ซึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยในอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง เราสามารถเลือกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด play ได้ เนี่ย อันนี้คือจากในเครื่องนะ จากใน ยู เอส บี ก็กดมาที่ฟังก์ชัน ยู เอส บี แต่พอดีผมยังไม่ได้ใส่ไว้เนาะ ผมมีแต่ใส่วิดีโอไว้ก็เลยไม่ได้โชว์ในนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับ มาในส่วนของตัวฟังก์ชันในการออนไลน์บ้างละก็คือแอปพลิเคชันนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้ครับ สังเกตว่าหน้าไอคอนจะดูละเอียดกว่าเนาะ เพราะว่า sampling sampling ของหน้าจอจะสูงกว่านิดนึงกับตัว แรม สอง นะครับ อ่ะ ผมไปฟังก์ชันของอันแรกก่อนเลยนะครับ อ่า แอปพลิเคชันก็เหมือนกัน เวลาเราเข้า YouTube นะครับ ก็สังเกตว่าจะโหลดเร็วกว่าเมื่อกี้พอสมควรเลย เห็นไหมฮะ เด้งมาละ เดี๋ยวเราจะเอาอีกฟังก์ชันหนึ่งบ้าง เราเอา Google Map เหมือนกัน อ่า แล้วก็กดตัวนี้ครับ เพื่อให้มันแยกหน้าจอมา แล้วก็ข้อดีของอันนี้คือเลือกได้ ไปซ้ายไปขวา เมื่อกี้เลือกได้ข้างเดียวใช่ไหม อันนี้เลยสองข้าง เนี่ยครับ อ่า ประมาณนี้ สังเกตว่าจะลื่นมือกว่าเมื่อกี้เล็กน้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือการสปลิตหน้าจอนะ ถัดมาครับ ก็จะมีในส่วนของไอคอนต่างๆครับ อ่า วิดีโอเนี่ยครับ เราก็สามารถเล่นไฟล์วิดีโอได้ เนี่ยครับ สามารถเปิดจาก ยู เอส บี เราได้นะครับ อ่า เป็นไฟล์ เอ็ม เค วี เอ วี ไอ เอ็ม พี สี่ เล่นได้ มีแท็บ Fast Forward ให้เล่นนะครับ ประมาณนี้ พอออกมามันก็จะย่อเป็นหน้าจอเล็กๆให้เราด้วย อ่ ไม่เล่นก็ปิดไปเลยอย่างนี้ อันนี้คือปิดนะครับ ส่วนของการแต่งเสียงนะครับของตัวนี้จะอยู่ในฟังก์ชัน อี คิว นะครับ กดเข้าไป เนี่ยครับ ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นะ แต่ว่าตัวนี้ครับจะมีรูปแบบการแต่งเสียงให้เราเยอะกว่านิดหน่อยอ่าในส่วนของที่เป็น preset ที่โรงงานให้เรามานะครับ แล้วก็หน้าจอครับจากเมื่อกี้เราต้องกดปุ่มใช่ป่ะ อันนี้เป็น multitask ก็คือเราลากแล้วก็ไถได้เลย ก็ลื่นๆมือกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีพวกอ่า surround เสียง surround เราเลือกตำแหน่งเสียงตกได้นะครับ boost bass ช่วงหน้าช่วงหลังแยกกันได้ทำโซนนิ่งได้ครับ อยากให้เสียงตกโซนไหนนะฮะ bass filter ตัดความถี่แยกได้ครับอ่าประมาณนี้ อันนี้ในส่วนของการแต่งเสียงนะครับ ในส่วนของการพักหน้าจอนะครับ หรือปรับความสว่างตรงนี้จะง่ายกว่านิดนึง เราลูดหน้าจอลงมาเลยปึ๊ดลูดลงมา เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือเราสามารถปรับความสว่างจากตรงนี้ได้ทันทีนะฮะ อยากพักหน้าจอกดไอคอนรูปพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ทีเดียวก็ดับเลย โดยที่เครื่องยังเปิดอยู่ใช้งานได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในกรณีเกิดปัญหาครับ เครื่อง Error ค้างหรืออะไรเงี้ยครับ เราสามารถเข้าแล้วก็รีเซ็ตจากตรงนี้ได้เลย แทนการกดปุ่มรีเซ็ตนะฮะ ก็สะดวกมากขึ้นนะครับในการใช้งานนะครับ นอกนั้นก็ส่วนแอปพลิเคชันเราสามารถโหลดเพิ่มจาก Play Store ได้ปกตินะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมแจ้งไปจริงๆเรามี Easy Connect นะ ก็คือเราสามารถสะท้อนหน้าจอจากมือถือเราได้แหละ แต่ถ้าเล่นในแอปพลิเคชันเสถียรที่สุดครับนะฮะ แต่นอกจากแบบเอ้ยคนนั่งอยู่ข้างหลังบอกเฮ้ยฉันอยากดูอ่ะอยาก control เองอ่ะคนข้างหน้าขี้เกียจปรับให้ก็สามารถเข้า Easy Connect แล้วเชื่อมต่อได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นการสะท้อนหน้าจอหรือ Mirroring นั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับการบอกฟังก์ชันดีๆของจอ Android RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดฟังรีวิวการใช้งานแล้วยังไม่เข้าใจยังไงหรือสงสัยตรงไหนสามารถ inbox มาถามทางร้านได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับผม ถัดไปครับหลังจากตรงนี้จบแล้วเดี๋ยวเราจะมีฟังก์ชันในการใช้งานของตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อีกด้วย ตัวนี้เด่นยังไงเจ๋งตรงไหนเดี๋ยวไปรอดูกันในคลิปถัดไปได้เลยครับ